การเลือกตั้งทั่วไปของอินเดียที่กำลังดำเนินอยู่ ถือเป็นการปะทะกันระหว่างพรรคภารติยชนตะที่เป็นรัฐบาลและกลุ่มพันธมิตรเพื่อการพัฒนาแห่งชาติอินเดีย ซึ่งเป็นแนวร่วมที่ยุ่งยากของพรรคฝ่ายค้านมากกว่า 24 ที่มีอยู่ BJP ซึ่งนำโดยนายกรัฐมนตรีนเรนดราโมดีที่ได้รับความนิยมอย่างสูง ดูเหมือนจะได้รับชัยชนะอย่างสบายๆ กราฟ ดาวเมีย ประธานดาเมียกรุ๊ปโฮลดิ้งให้เหตุผลว่าเหตุผลที่ BJP คาดว่าจะทำได้ดีนั้น ไม่ใช่วาระชาตินิยมฮินดูอย่างชัดเจนของพรรค นอกเหนือจากการเป็นผู้นำของนายกรัฐมนตรีอินเดียที่มีเสน่ห์ที่สุดในความทรงจำล่าสุด BJP ได้สร้างความแข็งแกร่งขององค์กร ส่งเสริมระบบคุณธรรมในระดับตำแหน่ง ขยายฐานผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและส่งมอบผลประโยชน์อย่างมีความสามารถให้กับคนยากจน อย่างไรก็ตาม ตามที่อาชโฮกาโมดีของพรินสตันกล่าวไว้ รัฐบาล BJP เกือบจะพูดเกินจริงถึงความคืบหน้าในการลดความยากจน โดยใช้ข้อมูลการบริโภคที่ดูเหมือนจะได้รับเลือกให้สอดคล้องกับเรื่องเล่าที่ต้องการในความเป็นจริง ความยากจนยังคงอยู่ ฝังรากลึกอยู่ในอินเดีย และการกีดกันในวงกว้างดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเมื่อเงินเฟ้อกัดกร่อนรายได้ของคนจน นอกจากนี้ยังมีเหตุผลที่ตัวเลขอย่างเป็นทางการกำลังพูดถึงอัตราการว่างงานต่ำเกินไป ชาชิทารัว ตัวแทนของสภาแห่งชาติอินเดียที่เป็นฝ่ายค้านในความเห็นของเขา สาธารณชนมีเรื่องผิดสัญญาของ BJP มากพอแล้ว ซึ่งรวมถึงการให้คำมั่นที่จะสร้างงานและอาจยอมรับฝ่ายค้านในการเลือกตั้งที่กำลังดำเนินอยู่ ถึงกระนั้นโอกาสก็ยังซ้อนกันอยู่เมื่อเทียบกับฝ่ายค้านและระบอบประชาธิปไตยของอินเดีย ไม่ว่าประวัติที่แท้จริงของ BJP จะอ่อนแอเพียงใด การผสมผสานระหว่างยุทธวิธีทางการเมืองที่ชาญฉลาดและการเล่าเรื่องเท็จอันทรงพลัง อาจจะเพียงพอที่จะส่งมอบชัยชนะอันง่ายดายของพรรค โดยเหตุนี้การพังทลายของระบอบประชาธิปไตยของอินเดียแทบจะเร่งตัวเร็วขึ้นอย่างแน่นอน รัฐบาลของโมดีใช้เวลากว่าทศวรรษในการทำลายเสรีภาพของพลเมือง และสิทธิของชนกลุ่มน้อย ลดทอนความขัดแย้ง บ่อนทำลายสถาบันประชาธิปไตยและสร้างลัทธิบุคลิกภาพ ไม่ใช่แบบจำลองประชาธิปไตยแบบตลาดเสรีที่ชาวตะวันตกใช้เวลาหลายปีจินตนาการให้กำลังใจและโน้มน้าวอีกต่อไป อันที่จริงแล้วการลงคะแนนเสียงที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้มีจุดเด่นของการเลือกตั้งแบบเผด็จการมากกว่า